สวัสดีนะจ๊ะทุกคน น้องบีจะไปเก็บเห็ดนะจ๊ะ วิธีเก็บเห็ด เดี๋ยวไปดูป่าเห็ดนะทุกคนนะ ไปดูป่าเห็ด <laughs> วิธีเก็บเห็ดแบบสมัยใหม่นะทุกคนนะ ไม่ต้องเดินนะ มันจะเหนื่อย ไป เห็นเห็ดปะจ๊ะพี่น้อง เป็นยังไงทุกคนป่าเห็ดถึงแล้วนะ ได้เก็บเห็ดไหมไม่ได้เก็บนะทุกคนแล้วเดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยวบีจะ <laughs> เดี๋ยวบีจะนั่งอันนี้ลงไปเนาะแต่ว่า เขาไม่ให้เราถือคือถือคาเมราไม่ได้เนาะเพราะว่ามันอันตรายใช่ไหม เดี๋ยวจะไปดูนะฮะไปดูใกล้ๆไปดูใกล้ๆเคยเห็นไหมทุกคนเคยเห็นคนถ่ายคลิปไหมมันต้องถ้าเราใส่คาเมราบนหัวอะไรเงี้ย ก็ไม่เป็นไรเนาะแต่ว่าถ้าถือเงี้ยเขาก็ มันอันตรายนะมันอันตรายเห็นป้ายไหม ป้ายเขาใส่ไว้ ปุ๊บเนี่ยเห็นไหม ห้ามถ่ายวิดีโอห้ามนู่นห้ามนี่นั่นแหละเนาะมันก็อันตรายเป็นไง ให้คนอื่นไปก่อน เสียงอะไร Hubschrauber นั่นพี่จะไปอย่างนี้นะทุกคน โอเค เดี๋ยวจะไปนั่งแล้วนะ ไปแล้วนะจ๊ะทุกคนเห็นไหม <laughs> เดี๋ยวเห็ดก็จะไปเอาที่ซูเปอร์มาร์เก็ต <laughs> เขาเบรกเขาเบรกแล้วเขาจะซิ่งนะทุกคนว่ามันจะได้ไม่ไปชนกันนะ โอเค ไปแล้วนะจ๊ะทุกคน สวัสดีค่ะ